สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิง หมากลิ้นฟ้าครับเพกาหมากลิ้นฟ้าหรือเพกานะพี่น้อง อันนี้ก็คือหมากลิ้นฟ้าหรือเพกาเตี้ยพี่น้อง อันนี้ก็สูง เม็ดน้อยๆพี่น้องนี่มันก็เริ่มจะเป็นใกล้จะเป็นดอกแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ ปลูกไว้หลายต้นหลายพุ่มอยู่พี่น้องใกล้จะเป็นดอกเลยเห็นบ่เนี่ยคันพี่น้องเบิ่งจังซี่ก็จะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือเพกาต้นเตี้ย สูงเนี่ยประมาณเม็ดกัวพี่น้องเม็ดกัว เริ่มจะเป็นแล้ว เวลามันเป็นเขาก็ใส่ ไม้ใส่ลักมาค้ำเนาะหมากมันจะติดดิน เห็นบ่พี่น้องเนี่ยปลูกเป็นซ้ายมาทางนี้ นะพี่น้องก็ตามเบิ้งเห็นบ่ เพกาต้นเตี้ยเห็นบ่พี่น้องเนี่ย ยอดเนี่ยขึ้นมันจะเป็นดอกเลยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เพกาต้นเตี้ย เนี่ยปลูกเยื้องๆกับป่ายางแหละพี่น้องเนี่ย เพกาต้นเตี้ย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ข้างล่างมันก็จะเป็นผักหวานเห็นบ่พี่น้องเนี่ย ไอ้แมงอาจจะหลายอยู่พี่น้องแมงมาเจาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ใกล้จะเป็นละต้นนี้ประมาณเม็ดน้อยๆพี่น้องนี่ ใกล้จะเป็นดอกละอีกบ่ดนละ ส่วนต้นนี้เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เอามาลงทีหลังครับ ตัวนี้เลยเข้าจังหน่อยหน่อยพี่น้อง กำลังงาม สำหรับเพกาต้นเตี้ยนะครับก็หลายเติบพี่น้องมาฮอดที่ เนี่ยต้นหนึ่ง บางคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ ก็ไทยเบิ่งสำหรับ หมากลิ้นฟ้า หรือเพกาต้นเตี้ยต้นนี้ก็ประมาณเม็ดน้อยๆหน่อยพี่น้อง ก็ปลูกไว้เยื้องๆสวนยางต้นยางนี่แหละ ก็เห็นมันกำลังงามนะครับก็เลย มาเลาะพาพี่พาน้องเบิ่งสำหรับคนที่อยากปลูกคือผมปลูกนี่ก็ ปลูกเอาไว้สำหรับกินนะพี่น้องเพราะว่าปลูกประมาณนี้อาจจะบ่พอขายแต่ว่า <laughs> อยู่ที่ว่า มันใหญ่มันดกส่ำไหนเนาะครับเห็นบ่ยอดก็กำลังงามๆเห็นบ่นี่ ยอดนี่ก็กินได้เด้พี่น้องนี่คล้ายๆผักกระเดานี่เอาไปเผาไฟหรือเอาไปลวก บางคนก็มักกินบางคนก็บ่มัก แต่ว่าผมก็เลี้ยงไว้เนาะครับก็ใกล้จะเป็นดอกแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เห็นบ่ ข้างๆเพิ่นก็ ไล่งัวไล่ควายอยู่พี่น้องข้างสวนผมก็ได้เห็นบ่ ฟังที่มัน ต้นมันจะใหญ่มาเบิ่งทางนี้นะครับ ไปทางทงหน้านี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ยอดงามๆเลยใกล้แล้ว ตัวนี้ก็ประมาณเม็ดน้อยๆเอง ใกล้จะเป็นแล้วพี่น้องนี่ เพกาต้นเตี้ย เห็นบ่พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่ง กำลังงามๆ การเกษตรนี่บ่ต้องอันนั้นดอกพี่น้องมากินนั่นใดก็หามาปลูกไว้ ปลูกไว้เหลือกินเท่ากับได้ขาย แต่ว่ามีกินดีกว่าบ่มีกิน เดี๋ยวว่าพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ เห็นบ่ ตัวนี้มันเป็นต้นเดียวนะพี่น้อง แต่ว่ามันแตกเห็นบ่ มันล้มทีแรกนะ ล้มแล้วมันก็เลยแตกง่ามาเป็นสามต้นเลย ใกล้แล้วตอนนี้ก็ได้ เห็นบ่ งามๆเลย สำหรับเพกาต้นเตี้ยหมากลิ้นฟ้านะพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆเท่านี้แหละ พาพี่น้องมาเบิ่งเพกาเตี้ยซื่อๆ เพื่อพี่น้องอยากจะปลูกนำครับ